คลิปนี้เราจะได้สรุปกันว่าใช้งาน 1,000 โลแรก มีข้อดีข้อเสียอย่างไรในรถคันนี้แบบชัดเจนแบบคนซื้อมาใช้จริงและรีวิวแบบตรงไปตรงมาครับ มาดูสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้าง ฟังก์ชันบางอย่างมันขาดหายไปอย่างเช่น Adaptive Cruise Control สาร AdBlue เพื่อลดปริมาณไอเสียนะครับ อนาคตอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีผลเสียกับตัวรถมากน้อยแค่ไหน การจูนช่วงล่างแบบนี้มันไม่ใช่ซีรีส์5แบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้ว อันนี้ซีรีส์5ในวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วซีรีส์5ควรจะมีแต่ดันไม่มีมาให้เนี่ย นั่นก็คือ soft close หรือประตูดูดนะครับ อันนี้ปิดประตูกันปึ้งปังปึ้งปังเลย ผมบรรยากาศในรถผมติดฟิล์มอ่อนนะ มันทำให้รถดู clean ดูเคลียร์ มุมมองเวลาเรามองออก ไปนอกรถเนี่ยมันดูสบายตา คลิปนี้ครับเราก็เดินทาง สู่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ใช้ BMW 520d M Sport G60 คันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะได้สรุปกันว่าใช้งาน 1,000 โลแรก มีข้อดีข้อเสียอย่างไรในรถคันนี้แบบชัดเจนแบบคนซื้อมาใช้จริงและรีวิวแบบตรงไปตรงมาครับ ทริปนี้กับผู้โดยสารทั้งหมด 5 คนครับ ก่อนมาเราก็ปรับเปลี่ยนล้อชุดใหม่ 1 ชุดนะครับ เป็นล้อแบรนด์ SRC Force ครับ ในรหัสรุ่น PF10 ใช้กับยางเดิมได้เลยขอบ 20 ล้อ 1 วงเบากว่าล้อเดิม 4 กิโลกรัมเศษๆแน่นอนครับ ลดทอนแรงกระทำไปเยอะครับ ใส่แล้วเนี่ย response ดีขึ้นเยอะเลย การบังคับควบคุมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วการวิ่งของตัวรถ smooth ขึ้นเพราะน้ำหนักล้อมันเบาขึ้น อันนี้เห็นได้ชัดเลย แต่น่าเสียดายครับ เราใช้เป็นยาง run flat เหมือนเดิม มันก็รู้สึกสะเทือนอยู่ แต่ว่าใส่ล้อ forged ไปเนี่ย อารมณ์ที่มันสะเทือนดึกๆๆขึ้นมาเนี่ยน้อยลงนะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะ แต่น้อยลงแน่นอน โอเคฮะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่อำเภอหัวหินกันครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ ว่าเจ้า
เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดแล้วตัดเข้าสู่ถนน
520d G60 M Sport คันเนี้ยผมใช้งานมาแล้วประมาณ 900 โล มีข้อดีข้อเสียอย่างไรและอะไรที่ผมไม่ชอบในรถคันนี้นะครับ เอาข้อดีก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้นะครับ มีความประหยัด มีอัตราเร่งที่ดี แรงม้า 197 ตัวแรงบิดอยู่
ต่อไปอีก2 กิโลเมตร
400 นิวตันเมตร ตอบโจทย์ครับกับการเดินทางไกลยอดเยี่ยมครับพละกำลังเครื่องยนต์มีความยืดหยุ่นสูง ขับทางไกลไม่เหนื่อยยิ่งเดินทางความเร็วอยู่ช่วง 140 ถึง 180 นี่โอ้โห เครื่องยนต์นี่รอบต่ำมากๆนะฮะ กับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ถังแรกที่มีการขับไป ชลบุรีนะครับ ไปธุระชลบุรีไปกลับก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง นะฮะแล้วก็มาต่อเนื่องด้วยหัวหินก็ใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับ ความเร็วเดินทางก็อยู่มา 130 ถึงประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการสิ้นเปลืองดีเซลจะกินอยู่ประมาณ 13 โลลิตรโดยประมาณก็คือกดแซงกดแซงอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะถ้าขับขี่เท้าหนักๆแบบนี้ยอดเยี่ยมเลย อัตราเร่งเนี่ยหลายคนคาดหวังว่ามันจะกระโชกโฮกฮากไม่ครับ มันไป smooth smooth เรื่อยๆ แต่ขึ้นความเร็วได้เร็ว ดูไม่อีกทีไม่รู้ตัวเลย106 107เลย พอได้น้ำหนักตัวรถ 1,850 กิโล มันไม่อาจจะแบบไม่ปูดบาสขนาดนั้น แต่เขาเซ็ตรถมาในสไตล์ luxury รถผู้ใหญ่ อัตราเร่งมันเลยแบบ smooth smooth ขับแล้วรู้สึกว่าโอเคอะนะฮะ ไม่เหนื่อยเดินทางไกลไม่เหนื่อย ปกติผมเป็นคนขับรถ weight 400-500 ม้าอยู่แล้วนะครับ คันนี้แรงม้า 197 ตัวขับได้สบาย happy ครับ เกียร์ต่อเกียร์ smooth ถือว่าเซ็ตมาได้ดีครับ น้ำหนักพวงมาลัย BMW ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ คมครับ แต่ไม่ได้แบบคมจัดที่แบบโยกอะไรนิดหน่อยรถเปลี่ยนเลนไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ยัง มีความผ่อนคลายในการขับขี่ เปลี่ยนเลนนี่แม่นกระชับฉับไวสำหรับคนชอบขับรถ BMW นี่คือใช่แน่นอน ข้อดีต่อมาก็คือช่วงล่างนะครับที่เขาเซตมาเนี่ย คือเหมาะกับใช้ความเร็วสูง อันนี้ยอดเยี่ยมครับ นิ่งเนียนตั้งแต่ความเร็ว 120 ขึ้นไปเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ารถคันนี้มันมั่นคงมากเลย ยันความเร็ว 200 เลย ช่วงล่างที่เซตมาแบบนี้สำหรับคนขับรถเร็ว ใช่ครับ ตอบโจทย์ครับ แม้กระทั่งนั่ง 4 คน 5 คนมันไม่ย้วยเลย ขับไปแบบนิ่งๆ เนียนๆ ขับเร็วนี่รู้สึกว่ารถมันยังมั่นคงปลอดภัยอยู่ เบรก M Sport 4 pot หลัง 1 pot ที่ให้มาเพียงพอแล้วครับ เบรกดีระยะเบรกสั้นมี Engine Brake มาช่วยแต่พองาม โอ้ยอดเยี่ยมครับ เบรก BM ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เบาะนั่งนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ คนขับคนนั่งนะครับ ถือว่าดีนะครับ เบาะนั่งนั่งสบาย เดินทางไกลผ่อนคลายในรถคันนี้นะครับ body ภายนอกความสวยงามแล้วแต่มุมมองคนชอบ แต่ส่วนตัวผมมองวันแรกๆมันอาจจะยังไม่ค่อยสวย แต่วันนี้เริ่มสวยแล้ว เริ่มรู้สึกโอเค มัน modern style มันดูแบบแหมดีจริงๆ รู้สึกดีต่อใจครับ เวลามองแล้วแหมรถมันดูสวยดูเท่เหลือเกิน แผงคอนโซลภายในนะครับ ดูล้ำสมัยดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบในรถคันนี้นะฮะ ambient light ในยามกลางคืน แสงไฟในยามกลางคืนทำให้รถคันนี้ดูมีอรรถรสในการขับมากยิ่งขึ้น อันนี้ขับแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ ออปชันก็จะมีกล้อง 360 ที่ให้มาก็ถือว่าดี เพราะปกติ BM จะโดนว่าว่ากักออปชันเหลือเกิน คันนี้มีกล้อง 360 มาแล้ว ความจุท้ายรถโคตรกว้าง โอ้โห กว้างสุดๆ จริงๆแอบคิดนะว่าความจุท้ายรถกว้างขนาดนี้ย่อลงมาหน่อยได้ไหมแต่ให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งเอนกว่านี้หน่อยได้ไหมมันน่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าก็โอเค ความจุท้ายรถขนของได้สบายเลย การเก็บเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีครับ การเก็บเสียงนี่ถือว่าเหมาะสมกับราคาค่าตัวเขานะครับ ยังรู้สึกขับแล้วรู้สึกยังผ่อนคลายนะครับ มีความเงียบในห้องโดยสาร เครื่องเสียง Harman Kardon ก็ซุ้มเสียงยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ยิ่งผนวกกับรถที่เก็บเสียงดีแบบนี้เฮ้ยมันยิ่งมีสุนทรีในการเดินทางได้ดีนะฮะอ่ะมาดูสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้างในรถคันนี้นะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะฮะ ฟังก์ชันบางอย่างมันขาดหายไปอย่างเช่น Adaptive Cruise Control ควรจะมีให้แต่กลับไม่มี Adaptive มี Cruise Control แต่ไม่ได้เป็นระบบ Adaptive นะฮะ Adaptive ก็คือการเบรกตามคันหน้าการเร่งตามคันหน้า อันนี้น่าจะมีแต่ไม่มี Start Stop ครับ ไม่มีปุ่มปิด ซึ่งมันน่ารำคาญมากๆ เวลาขับรถจอดหน่อยเดียวเครื่องดับ อะไรอย่างเงี้ยจอดแป๊บเดียวเครื่องดับ อันนี้ไม่ชอบเลย น่าจะมีปุ่มปิดไอ้ระบบนี้จริงไม่น่าใส่เข้ามาหรอกนะฮะมันทำให้รู้สึกว่าผมว่าแอบสงสารรถนะสตาร์ทบ่อยๆแบบนี้ ผมว่ากลัวอนาคตมันจะเสียหาย หรือว่าไม่ทนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวดับเดี๋ยวสตาร์ทผมว่าไม่ work เลย น่าจะมีปุ่มปิดนะครับ แล้วก็การเติมสาร AdBlue เพื่อลดปริมาณไอเสียนะครับ อนาคตอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีผลเสียกับตัวรถมากน้อยแค่ไหน ในส่วนของสิ่งที่ไม่ชอบอีกนะฮะ มัน ในเรื่องของช่วงล่างอะอย่างที่บอกไปมันดีความเร็วสูงแต่ความเร็วต่ำความเร็วเดินทางกลางๆคนไม่ได้ขับรถเร็วอะผมว่ามันติดกระด้างไปหน่อยนะครับการจูนช่วงล่างแบบนี้มันไม่ใช่ซีรีส์5แบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้วเราถวิลหาความนุ่มนวล กระชับดูดนิ่งเนียนมีทุกอย่างในซีรีส์5ตั้งแต่อดีต E34 E60 F10 พวกนี้มีทุกอย่างที่ BM ซีรีส์5ควรจะมี อันนี้ซีรีส์5ในวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว มันติดกระด้างไปหน่อย นะครับถ้านั่งยิ่งนั่ง2คนอ่ะรถรู้สึกกระด้างถ้าเป็นคนมีอายุขับเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ชื่นชอบช่วงล่างที่ BM ให้มาแบบนี้ก็ได้นะครับ ครับยาง run flat คือสิ่งที่ทำให้ character ของรถคันนี้เสียไปนะครับยาง run flat แน่นอนนะเป็นความปลอดภัยเพราะยางแตกขับได้นะครับแต่สิ่งที่ทำให้มันเสียอรรถรสไปคือมันแข็งฮะมันกระด้างเวลาขับความเร็วต่ำนี่ตุกตักตุกตักตุกตักเลย อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นยางขอบ 20 แน่นอนครับแก้มมันบางขึ้นมันเก็บทุกอย่างขึ้นมาบนรถหมดยิ่งการจูนช่วงล่างที่แบบแนวสปอร์ตนะครับมันยิ่งไม่ช่วยเลยนะฮะในส่วนของยาง run flat นะครับถ้าเป็นไปได้ BMW ควรเปลี่ยนเถอะนะครับใช้ยางแบบธรรมดาได้แล้วในส่วนของ body ภายนอกในส่วนที่ไม่ชอบแล้วแต่มุมมองนะกระจังหน้าที่มีไฟกลางคืนบางทีบางคนอาจจะมองล้ำแต่ผมรู้สึกเฉยๆนะครับก็ ไม่มีก็ได้นะครับแล้วในส่วนของบั้นท้ายที่มันลาดเทแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยนึงในสรีระ curve ด้านข้างนะครับในส่วนอีกอย่างหนึ่งครับที่ BM มันควรจะมีอ่ะซีรีส์5ควรจะมีแต่ดันไม่มีมาให้เนี่ย นั่นก็คือ soft close หรือประตูดูดนะครับซีรีส์5ในอดีตมันมีมา F10 G30 มีมาแต่ G60 ไม่มีมาให้อ่ะอันนี้ปิดประตูกันปึ้งปังปึ้งปังเลยผมมองว่าเฮ้ยมันน่าจะมีใน option เนี้ยดันกลับไม่มีเสีย character รถหมดฮะ หลังคาอีกครับตัวดีเซลไม่มีหลังคาซันรูฟควรจะมีสักหน่อยหนึ่งนะครับเพิ่มบรรยากาศภายในรถให้มันดูเคลียร์ดูโปร่งมากยิ่งขึ้น นะฮะแต่จริงๆบรรยากาศในรถผมติดฟิล์มอ่อนนะผมไม่ได้ติดฟิล์มมืดเพราะผมติดฟิล์มเนี่ย Blaupunkt Antarctica Double Ceramic A70BL ผมเป็นคนชอบฟิล์มแบบใสๆซึ่งฟิล์มตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานของผม มันทำให้รถดู clean ดูเคลียร์ มุมมองเวลาเรามองออก ไปนอกรถเนี่ยมันดูสบายตานะฮะแล้วมันยังกันแสงกรองแสงได้ดีนะครับใน Blaupunkt Antarctica Double Ceramic ที่ผมติดในรถคันนี้ซึ่งเราก็เป็นตัวแทนติดตั้งฟิล์มตัวนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งครับที่มันไม่ work อะมือเปิดประตูครับมันควรจะเป็นแบบรุ่นเก่าแบบ G30 ที่มันจับทั้งกำมือเปิดผมว่ามันดูแข็งแรงแต่อันนี้มันเปิดแบบ บานสวิงล่างอะนึกออกว่าต้องกระดกมือขึ้นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่อ่ะ BM ควรจะเป็นแบบเดิมครับเนี่ยนะฮะมันเลยดูไม่แข็งแรงในมือเปิดประตูนะฮะในส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมสรุปกันตรงนี้นะครับผมขับเดินทางเนี่ยใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยก็ได้ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอัดเหยียบตลอดนะฮะ103ถึง190เนี่ย13 กิโลเมตรต่อลิตรในความเร็วเดินทางถ้าแบบไม่เคี่ยนมัน120 103 104เหยียบเดินๆเนียนๆก็ได้อยู่ประมาณ14 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งหลายคนบอกว่าทำไมมันยังกินได้แค่14เองบางคนขับ17 18ใช่ครับถ้าคุณขับแบบเชิบๆเนิบๆมันก็ประมาณนี้แหละได้15 16แน่นอนแต่คือผมซื้อรถระดับนี้มาคือมันก็ต้องตามอรรถรสตามความรู้สึกเราเราเป็นคนชอบขับรถอ่ะนะฮะประมาณนี้กับบทสรุปวันนี้เราพาครอบครัวมาเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะฮะก็ถือโอกาสลองรถไปในตัวด้วยนะครับใครสนใจนะครับในการตกแต่งรถ BMW ทุกรุ่นนะฮะบอกได้เลยฮะว่าเราซื้อเองใช้เองนะครับเราใช้ BM มาตั้งหลายรุ่นแล้วแหละ F30 แล้วก็มา G22 นะครับแล้วก็มา Series 5 คันนี้ นะฮะแต่ว่าเรามี ประสบการณ์ในการขับขี่ BM มาหลากหลายรุ่นเลยเข้าใจว่าซีรีส์5ที่ผ่านมามันเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคครับท้ายนี้ก็ฝากร้านไปด้วยแล้วกันนะครับยังไงมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ JS Racing Wheel นะฮะแบบบริการแบบตรงไปตรงมานึกถึงการแต่งรถสินค้าคุณภาพบริการประทับใจแต่งแล้วสวยมีสไตล์ใช้งานได้จริงครับนึกถึงร้านเราครับ JS Racing Wheel ครับยังไงคลิปนี้ขอตัวเดินทางกลับ JS Racing Wheel ก่อนครับสวัสดีครับ